สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับห้องหวยเด็ดไร้สาระอีกแล้วนะคะ วันนี้ปางก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มีคนฝันน้อยมากเลย มันมีไม่กี่ฝันแล้วก็ฝัน ฝันธรรมดาธรรมดา บางก็ไม่รู้จะเอามาเล่าหรือไม่เล่าดี แต่บางทีพวกฝันธรรมดามันมันก็ออกเนาะ แต่บางทีฝันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ออก แล้วก็มีตัวเลขของพี่แอนคนฝันแม่นมาเล่าให้ฟังด้วย ถ้าใครชอบก็จัดนะไปตรงกับ เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเอาฝันเนี่ยมาเล่าเป็นสะพานบุญนะคะ แบ่งปันตัวเลขกัน ได้บุญค่ะ บางคนห่วงตัวเลขเหมือนวันเนี้ย มีคนเขาบอกว่าเพื่อนเขาฝัน ฝันว่ามีคนมาบอกเลขสองตัว ถามเขาก็ไม่บอกเลข เขาบอกเจ็ดตัวเดียว เพื่อนให้แค่เจ็ดตัวเดียว ตัวเลขอะมันมีเป็นร้อยเป็นพันตัว คนฝันเยอะแยะมากมาย บางทีมันก็ออก บางทีมันก็ไม่ออกขึ้นอยู่กับว่าคนฝันแม่นหรือไม่แม่นมากกว่า อ้าว เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝัน ฝันวันพุธที่ห้าฝันวันนี้นะ เขาฝันเห็นลุงคนเนี้ย เดินมาบอกว่าลุงคนเนี้ยแกตายไปสองปีแล้ว เขาบอกนะลุงคนเนี้ยตายสองปีแล้ว เขาเดินมาบอกว่าเขาอยากกินน้ำส้มดีโด้สองขวด แล้วแกก็บอกเลขเจ็ดเก้า คุณแอนเขาบอกว่าหวยรัฐบาล แต่จริงๆเขาเล่นหวยรายวันนะ เล่นฮานอยเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าลุงคนเนี้ยมาบอกอะรัฐบาลทุกครั้ง ปีเนี้ยแกถูกห้าครั้งกับลุงคนนี้นะ ลุงคนที่มาเข้าฝันเนี่ย แกบอกงวดที่แล้วแกก็ได้สี่หกหกสี่ เขามาบอกหกสี่นะ แต่หวยมันออกสี่หกเนาะ ก็ใครชอบก็จัดดูนะ มันก็ไปตรงกับทะเบียนรถไฟไหม้ด้าน ด้านหน้าหรือด้านท้ายเมื่อวาน ที่ทะเบียนรถไฟไหม้หนึ่งเจ็ดเก้าอ่ะ เออ ก็เพราะว่าหวยรัฐบาลบางทำได้มันเก้าเจ็ดห้าใช่ไหม แล้วก็ทะเบียนรถพระเจ้าอยู่หัว เมื่อคืนบางไปดูข้อมูล ทะเบียนรถพ่ออยู่หัว ห้า ห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ที่พระเจ้าอยู่หัวไปงาน บางก็จำไม่ได้ว่างานอะไร ไม่ได้จำเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ถ้าเจ็ดห้ามันดังหาลอตเตอรี่ หาลอตเตอรี่ไม่ได้ก็ไปหาเจ็ดเก้ากันนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยเนาะงวดนี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ยี่สิบห้า ฝันว่าไปตลาดซื้อเต้าหู้สด แต่ดันไปทำของพ่อค้านั่นร่วงลงดิน ครึ่งหนึ่งเลยต้องเหมาของเขาหมดเลยให้พ่อค้าคิดเงินได้ห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยเป็นวัยรุ่นอินเดีย พูดไทยไม่ได้เขาเลยทำมือ ทำมือห้าสองครั้งอ่ะเข้าใจปะ ทำห้านิ้วอย่างเงี้ยทำทำอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยทำสองครั้ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่อันนี้ฝันเมื่อวานนะคะ ฝันว่าสามีได้ไหโบราณเอามาให้ เราเลยบอกว่าลองไปดูเลขสิเผื่อมีเลขของโบราณส่วนมากอ่ะ แฟนเลยยกก้นไหขึ้นมาเขาบอกเห็นเลขหนึ่งสาม เมื่อวานคนฝันหนึ่งสามก็สามห้าเยอะแยะเลย ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ยี่สิบห้าอันนี้ฝันเมื่อวานนะคะ ฝันว่าจริงๆเขาฝันยาวแต่เขาเขาอะย่อเล่ามาแค่นี้ เขาฝันว่าไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอะ วันปีใหม่จะมาสร้างศาลให้ใหม่ ปรากฏว่าหวยออกหกศูนย์เจ็ดแต่ไม่ได้ซื้อ บนไว้แต่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ หกศูนย์เจ็ดก็ตัดเล่นก็เป็นหกศูนย์ หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดถ้ากลับหัวก็เป็นเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ถ้าใครชอบนะคะหกศูนย์ปังชอบอยู่แล้วเพราะว่า จำนวนคนตายโควิดแล้วพี่นั่นเขาฝันเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็ต้องกลับหัวด้วยนะคะ เผื่อเพราะว่า เหมือนฝันทุกครั้งที่ปังจะสรุปให้ฟังอ่ะตัวเลขจะกลับหัวตลอดเลยเลขหกจะเป็นเลขเก้าเลขเก้าจะเป็นเลขหกเพราะว่า คนที่ตายไปแล้วหรือผีอะไรพวกเนี้ยเขาถ้าบุญเขาไม่เพียงพอเขาจะมาบอกตัวเลขตรงๆกับเราไม่ได้ บางทีก็ต้องลดแต้มเพิ่มแต้ม ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเขาบอกฝันวันโกน ฝันว่าขับรถไปในซอยแล้วเลี้ยวเข้ามุม เลยจอดรถลงไปดูปรากฏว่า ไฟหน้าแตกกระโปรงเปิดแต่ว่าขับต่อได้นะคะทะเบียนรถแปดเก้าห้า ตอนนี้เลขแปดเก้าเก้าแปดโดนปั่นราคาสูงมาก ตามในเพจหวยนะที่ปังเข้าไปดูเนาะ เหมือนประมาณว่าเลขหลุดเลขวงในหรืออะไรประมาณเนี้ย ที่ว่า เขาให้แม่นแต่ไม่รู้อ่ะเหมือนกับว่าสถิติสถิติเก่าเนี่ยเราไม่มี เขาเพิ่งเอามาลง ก็เชิญชวนคนให้ซื้อตัวเลขอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ปั่นตัวเลขนะ พวกเจ้ามืออะไรอย่างเงี้ย ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบสี่ ฝันว่ามีผู้หญิงเนี่ยเอาเหรียญครุฑ ไม่ใช่เหรียญกลมๆนะที่เป็นรูปพญาครุฑอะค่ะ เอามายื่นให้เขาว่าใส่ถุงใสๆมาให้นะ เขาบอกว่าเอาไปใส่กรอบด้วยนะ เขาบอกที่ถุงอะที่ใส่เหรียญครุฑมามีเลขหกหนึ่งห้า เขาก็เลยรับไว้แล้วก็เดินมาเจอกระดาษ เขาบอกเป็นกระดาษคล้ายๆกับสลิปธนาคารนะคะ เวลาเราไปกดเงินอะ ในนั้นมีเลขสี่ เขาจำไม่ได้ว่าสี่ศูนย์หรือว่าสี่สอง เขาก็เลยโยนทิ้งลงพื้น ตัวเลขนั้นมันกลายเป็นสีแดง แต่เสียดายว่าเขาจำไม่ได้ว่าสี่ศูนย์หรือว่าสี่สองนะคะ แต่ว่าสี่ศูนย์ สี่สองไม่ได้อยู่ในหัวนะ เพราะเลขมันออกไปแล้ว ไอ้เลขที่ไม่ได้อยู่ในหัวเนี่ยออกประจำเลย คลิปนี้ฝันน้อยแต่ว่าฝันดีเนาะ บางคิดว่าฝันค่อนข้างดี เลขพี่แอนเจ็ดเก้าก็อย่าลืมกลับหัวเจ็ดหกนะคะ แล้วก็มีเลขไหโบราณหนึ่งสาม เมื่อวานมีคนฝันหนึ่งสามเยอะ เมื่อวานทะเบียนรถไฟไหม้หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวยออกหกศูนย์เจ็ด จำนวนคนตายโควิดหกสิบคน ถ้าใครยังตามอยู่นะคะ บางจะย้ำให้เนาะ เผื่อบางคนเพิ่งจะมาดูคลิปใหม่ๆ ทำไมต้องย้ำตลอด บางคนเพิ่งมาเข้ามาดูเพิ่งมาติดตามเนี้ย เราก็เหมือนบอกแนวทางเลขให้อะค่ะ นะ เอ่อ แล้วก็ฝันสุดท้ายก็ฝันเมื่อวาน แต่เมื่อวานฮานอยพิเศษออกห้าหกเนาะ อันนี้ปังไม่รู้ว่าเกี่ยวกับหวยฮานอยพิเศษหรือเปล่าเนาะ อ่า ถ้าใครชอบคลิปปังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยเพราะว่าปังไม่มีไมค์เนาะ แล้วก็ตัวหนังสือปังเขียนเองลายมือไม่สวย ส่วนเรื่องปากกาปังเดี๋ยวค่อยหาโอกาสไปซื้อนะคะ <laughs> เพราะว่าปังเพิ่งซื้อมาใหม่ไง ปังก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อน มันเลยอ่านไม่ค่อยชัด มันมัวมัวนะ เพราะว่าเส้นมันเล็กเกินไป ก็จะพยายามปรับปรุงให้นะคะ เมจิก็ซื้อมาแล้ว มันก็ต้องใช้ของซื้อมาแล้ว เสียดาย เป็นคนขี้เสียดายของ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีฝันดีๆ ในวันนี้เนาะ ถ้ามีฝันดีฝันเด็ดอีกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง จริงๆมันมีฝันอีกหลายฝัน แต่ว่ามัน มันเป็นฝันธรรมดา ปังว่า ปังก็เลยเลือก เลือกเอาฝันแบบเน้นๆหน่อยเอามาเล่านะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ